สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาทำกำไรระยะสั้นใน Pocket Option นะครับ โดยใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากขาลงและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าที่แม่นยำที่สุดในโลกนะครับ สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำแล้วก็ trade ง่ายที่สุดในโลกนะครับ วันนี้จะมาพิชิตเป้าหมายใน Pocket Option นะครับสำหรับท่านที่เป็นสาวกของ Pocket Option นะครับ ก็สนใจเข้าเรียนรู้เทคนิคก็สามารถติดต่อทักไลน์ ID ได้ทุกเมื่อนะครับ ผมให้ไลน์ ID ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้ผมจะ trade คู่สกุลเงิน AJ นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยว่าผมจะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ถึง 50 ดอลลาร์สำเร็จหรือไม่นะครับ วันนี้เริ่มต้นที่ทุน 19 ดอลลาร์นะครับก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นอะไรเอ่ยนะครับ รอบนี้วิเคราะห์อย่างรวดเร็วนะครับ เทคนิคการวิเคราะห์พิชิตเป้าหมายนะครับ เมื่อเราเห็นจุดพิฆาตอย่างชัดเจน เดินตามระบบให้มากที่สุด ก็จะสามารถพิชิตเป้าหมายได้นะครับ ไม่หวั่นนะครับ แม้ว่ากราฟจะเป็นยังไงเราก็ประเมินสถานการณ์ได้นะครับนะเช็คเทรนเช็คระบบให้ดี เดินตามระบบครับ ระบบของเทคนิคจระเข้อ้าปากขาลงและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าขาขึ้นนะครับ เรา trade คนเดียวนะต้องมั่นใจที่สุดนะครับโอเคครับเครื่องบินทะยานฟ้าครับรอบนี้จัดครับเครื่องบินทะยานฟ้า รอบไหนเราคิดว่าไม่มั่นใจเราก็เอาน้อยหน่อยนะครับออเดอร์น้อยหน่อยนะครับมาลุ้นกันครับ Pocket Option นั้นนะครับเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับ แล้วก็ได้สังเกตการมาระยะหนึ่งนะครับ trade ง่ายที่สุดนะครับ ง่ายต้องยอมรับนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เรียกว่าสนับสนุนโบรกเกอร์นะครับ แต่ว่าผมอาศัยประสบการณ์ที่ผมได้สัมผัสมา แล้วก็ได้ trade Pocket Option มาระยะหนึ่งนะครับ ก็มั่นใจในระบบเทคนิคของจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้านะครับ สามารถพิชิตเป้าหมายใน Pocket Option ได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดสนใจเข้าเรียนรู้นะครับ ติดต่อทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้ได้ทุกเมื่อนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมหลายคนหลายท่านก็แสวงหาเทคนิคดีๆนะครับ บางคนก็เปลี่ยนโบรกเกอร์ไม่รู้กี่โบรกเกอร์แล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมอยากให้ท่านมาพิสูจน์เทคนิคจระเข้อ้าปากขาลงและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ เทคนิคนี้มีให้ท่านรอท่านอยู่นะครับ ท่านมาเลยครับ ติดต่อทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้ได้ทุกเมื่อนะครับนะเอารอบนี้เราจะใช้เทคนิคอะไรเอ่ยนะครับ ขึ้นมาเป็น 27 ดอลลาร์เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ ดูครับรอบนี้เราวิเคราะห์อย่างรวดเร็วนะครับโอเคครับจระเข้อ้าปากครับถึงเวลาจระเข้ ผงาดฟ้า นะครับ พิชิตเป้าหมายนะครับจระเข้อ้าปากครับเรา trade แบบง่ายๆใจเย็นๆนะครับ AUD JPY นะครับวันนี้นะเราจะใช้เวลาจาก11 นาฬิกาประมาณ 14 นาทีนะครับ11 นาฬิกา 14 นาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ก็มาเป็น 18 นาทีแล้วนะครับก็ผ่านมาแล้ว4 นาทีเนาะ4 นาทีโดยประมาณ ก็มาลองดูกันครับ ช่วงเวลานี้นะครับ เรา สามารถทำกำไรได้ทุก ช่วงเวลาจริงๆแล้วนะครับแต่เรานั้นจะต้องเลือกคู่สกุลเงินให้เป็นประเมินกราฟประเมินเทรนประเมินสถานการณ์ความผันผวนของแต่ละช่วงเวลาแต่ละ เรียกว่าหุ้นแต่ละตัวคู่สกุลเงินแต่ละตัวนะแต่ละคู่นั้นนะครับ ต่างกันนะครับในแต่ละช่วงนะครับเอาครับต่อไปครับรอบต่อไปเรามาดูรอบต่อไปครับจะสามารถทำกำไรได้ สำเร็จหรือไม่นะครับเราตั้งเป้าไว้ที่50 ดอลลาร์เนาะ50 ดอลลาร์ก็ไม่ต้อง เรียกว่าโลภมากไม่ต้องโลภมากนะครับเอากำไรทีละนิดทีละหน่อยแต่เราอาศัยว่าเรา trade หลายช่วงเวลาใน1วันนะครับในแต่ละวันนั้นเราสามารถทำกำไรได้นะครับเราก็ประเมินกราฟเอานะครับ นะ ดังนั้น ที่ผม มา trade Pocket Option นั้นก็อยากจะให้ท่านนั้น มั่นใจว่าเทคนิคของผมนั้นสามารถใช้ได้ทั้ง เรียกว่า ทุกโบรกเกอร์แล้วกันนะครับทุกโบรกเกอร์ นะขึ้นอยู่กับว่าท่านนั้นจะสามารถใช้เป็นหรือไม่วิเคราะห์เป็นหรือไม่นะครับเอาต่อไปรอบนี้จะเป็นยังไงครับมาลุ้นกันว่าเราจะสามารถชนะไหมรอบนี้นะครับ ชนะไหมเอ่ยมาลุ้นกันนะ ลุ้นกันหน่อยครับเราเดินตามระบบนะครับสยบกำไรให้มากที่สุดนะครับชนะมากกว่าแพ้ก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมครับนะมันเป็น เรียกว่าอะไรครับ ทุกท่านที่ trade ก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับคือชนะมากกว่าแพ้ก็ถือว่า โอเคแล้วสุดยอดแล้วนะครับ โอเคเอามาดูนะครับมันจะขึ้นไปตามระบบเลยเครื่องบินทะยานฟ้าสวยงามแน่นอนรอบนี้ดู ตามระบบเลยนะครับ นะขึ้นไปขึ้นไปโอเคครับจบตามระบบเลย จะได้ทุกไม้ไหมเอ่ยผมชอบมากนะครับนะชอบมากจริงๆนะครับ Pocket Option นี้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับอันนี้นะ เทคนิค ที่ผม คิดค้นแล้วก็เอามารวมกันนะครับ ก็สามารถพิชิตเป้าหมายได้อย่างง่ายดายจริงๆนะครับขึ้นมาเป็น35 ดอลลาร์เรียบร้อยนะครับ เราต้องทำใจให้ได้นะครับยอมรับความเสี่ยง สรรพสิ่งในโลกนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราท่านเกิดมาล้วนแต่จะตายผู้ดีเข็นใจข้อตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมิติดตัวไปนะครับรีบตัดสินใจรีบทำนะครับชีวิตคนเรามันแสนสั้นนะครับวันเวลามันไปอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นเราอย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปคิดมากเอาไว้คิดเรื่องอื่นนะครับถ้าท่านชอบความเสี่ยงนะครับชอบการ trade นะครับมาติดต่อที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับโอเคครับก็ยังได้ครับ36 ดอลลาร์อยู่นะครับต่อไปรอบต่อไปจะเป็นอะไร บางครั้งเรา ต้องอาศัย การอ่านวิเคราะห์สายตาอย่างรวดเร็วนะครับนะมาลุ้นกันเลยรอบนี้จะเป็นอะไรนะครับรอบนี้จะเป็นอะไร นะครับวิเคราะห์ก่อนนะครับช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าย้ำนะครับอย่านั่งแช่นะครับอย่านั่งแช่36 ดอลลาร์แล้วจะเป็นอะไรครับอ้าวอย่างรวดเร็วครับอย่างรวดเร็วโอเคครับเครื่องบินทะยานฟ้ารอบนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับมาพิสูจน์กันนะ โอเคเลยเครื่องบินทะยานฟ้าขึ้นไป ขึ้นจริงหรือเปล่าขึ้นหรือหลอกนะครับขึ้นหรือหลอกนะครับโอเคทะยานฟ้าขึ้นไปเลยครับทะยานฟ้าขึ้นไป เรามั่นใจในระบบนะครับเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับเดินตามระบบให้มากที่สุดทุกท่านนะครับที่ผ่านหลักสูตรแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าทุกโบรกเกอร์นะครับท่านต้องเดินตามระบบเท่านั้นแล้วก็ ใช้ตัวชี้วัดที่ผมแนะนำเท่านั้นแล้วก็ตั้งค่าตามลำดับเท่านั้นนะครับนะ อย่าไปสลับนะครับอย่าไปสลับโดยเด็ดขาดนะครับแล้วท่านก็จะไม่ผิดหวังนะครับชนะมากกว่าแพ้อย่างแน่นอนนะครับผมมั่นใจนะครับไม่ว่าท่านจะ trade โบรกเกอร์ไหนนะครับที่นี่ที่เดียวครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับด้วยความยินดีครับที่ท่านนะครับ ได้ตัดสินใจนะครับได้ติดตามช่อง YouTube ของช่อง Sugati.com ก็ติดตามต่อไปนะครับอย่ายอมแพ้นะครับอย่าท้อถอยในการ trade นะครับเมื่อมีเทคนิคแล้วเราสามารถพิชิตเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น40 ดอลลาร์เรียบร้อยนะครับโอเคครับไม่เป็นไรรอบต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ยเครื่องบินทะยานฟ้าไหม รอบไหนเราไม่มั่นใจเราก็เอาน้อยหน่อยนะครับออเดอร์น้อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับสรรพสิ่งในโลกนี้ผมบอกแล้วว่ามันเป็นของไม่เที่ยงนะครับท่านต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้อยู่ที่ไหนก็เสี่ยงในบ้านก็เสี่ยงนอกบ้านก็เสี่ยง ซื้อหวยก็เสี่ยง trade หุ้นเล่นหุ้นก็เสี่ยงนะครับนะขายก๋วยเตี๋ยวขายของก็เสี่ยงทุกอย่างนะครับนะท่านไม่ต้องห่วงแล้วก็ว่าท่านจะไม่เสี่ยงนะครับถ้าท่านชอบเสี่ยงลอตเตอรี่ชอบเสี่ยงหวยอะไรนะ พวกนั้นนะครับถ้าเป็นการพนันก็หลีกเลี่ยงไปซะนะครับนะแต่มันความโลภเนาะมันห้ามกันไม่ได้ดังนั้นนะท่าน จะบอกว่ามันเสี่ยงมันก็เสี่ยงทุกที่แหละครับนะเสี่ยงทุกที่เลยนะต้องยอมรับนะครับนะนอนอยู่บางทีไออยู่ดีๆก็มีลูกกระสุนทะลุ ไอหลังคามาตายเฉยเลยนะครับอันนี้นะบางคนก็ ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายนะครับอันนี้เนาะก็เป็นเรื่องนะมันไม่เที่ยงของนะมันไม่เที่ยงชีวิตเราเอาขึ้นมาเป็น43 ดอลลาร์เรียบร้อยนะครับมันจะถึงไหมเนี่ยถึง50ไหมถึง50เมื่อไหร่เราก็หยุดเนาะ โอเคนะ ตามนั้นนะอ้าวต่อไปครับมาต่อไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับต่อไปนะครับ มาลุ้นกันหน่อยมาลุ้นกันหน่อยนะครับนะท่านใด ยังลังเลสงสัยในเทคนิคก็มาพิสูจน์กันนะครับรีบตัดสินใจนะครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับไม่ต้องไป คิดเรื่องอื่นนะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นถ้าท่านแสวงหาวิธีการหรือหนทางหา กำไรหรือว่า หาเงินนะครับ เลี้ยงชีวิตนะครับมาที่นี่ครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับช่วยท่านได้นะครับเทคนิคดีๆรอท่านอยู่นะครับนะ มาเรียนรู้ก่อนนะครับ มาเรียนรู้ก่อน อย่าเพิ่งไป trade มั่วๆนะครับอย่าเพิ่งไป trade โดยไร้เทคนิคนะครับอย่าเพิ่งไปทำแบบนั้นนะครับ ไม่เป็นผลดีแน่นอนขนาดบางคนบอกว่าเทคนิคแน่นอนแล้วนะครับได้เทคนิคนะมาจากสำนักไหนก็ไม่รู้นะครับบอกว่าแน่นอนแล้วสุดท้ายเป็นไงครับล้างพอร์ตไม่รู้กี่ครั้งนะครับมาที่นี่ครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับบางคนผสมผสานหลายแบบเหลือเกินนะครับหลายตัวชี้วัดนะ กลายเป็นผัดขี้เมาไอ้ขึ้นชื่อว่าผัดขี้เมาเนี่ยมันเมานะครับนะไปตามอารมณ์นะครับเมาบางทีนะครับ พอ trade เสียนะครับอารมณ์เสียใช่ไหม นั่นนะครับพวกผัดขี้เมานะครับเอาละครับรอบต่อไปเรามาลุ้นกัน เลย ยังไงก็ตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati.com ด้วยนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รอบนี้จะเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าไหมหรือว่าจระเข้อ้าปากแต่เรามั่นใจครับว่าจระเข้อ้าปากแน่นอน รอบนี้จระเข้อ้าปากแน่นอนครับ มาลุ้นกันเลย จระเข้อ้าปาก ลงมาลงมาลงมา ลงมาเลยถ้าจะขึ้นก็ขึ้นไปจะลงก็ลงมาโอเค ลงมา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  ลงมาน่ารักมากเอาลงมาลงมาจะขึ้นก็ขึ้นไปนะ เพราะกำไรเรามีอยู่แล้วเราเอาสบายอกสบายใจอ้าวได้มาแล้วเอาโอเค38ละไล่มาเลยโอ้สุดยอดจริงๆนะครับนับไม้เลยอ้าวชนอีก44แล้วโอเคโอ้46แล้วโอเค48แล้วโอ้โห ได้ไหมไม้นี้48แล้วนะโอ้จะถึง50ไหมเนี่ยโอ้โหได้โอ้49ขาดอีกนิดเดียวโอ้โหโอเคไม่เป็นไรเราจัดได้แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ด้วยเทคนิคที่แม่นยำที่สุดในโลกนะครับคาดการได้อย่างแม่นยำนัก trade ทั้งหลายนะครับที่ trade ไร้ทิศทางประสบการณ์ล้มเหลวนะครับเชิญครับติดต่อมาเลยที่ช่อง Sugati.com ติดต่อมาเลยครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับรอบนี้จะได้ไหมเอ่ยนะครับ จะได้ไหม จะได้ไหมเอ่ย ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยเอาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเครื่องบินทะยานฟ้าสำเร็จไหมรอบนี้ เราเดินตามระบบสยบกำไรให้มากที่สุดนะครับ ดูสิครับว่าจะได้ไหม พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิ รอบนี้เราอ้าวมาดูนะครับ รอบนี้โอเคครับไม่เป็นไรรอบนี้ ต่อไปครับเรามาดูกันเลยมาลุ้นกันเลยครับรอบนี้จะถึง50ดอลลาร์หรือไม่นะครับ รอบที่แล้วเราก็แพ้มันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับกำไรเรายังมีไม่ต้องตกใจนะครับกำไรเรามีแล้ว สบายสบายถ้าลักษณะแบบนี้ครับ ไม่กระชากลากถูลากไถเนี่ยผมมั่นใจกำไรแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคมาลุ้นกันหน่อยเอาขึ้นไปขึ้นไปพี่กราฟขึ้นไปเลยครับขึ้นไปขึ้นไป จะถึงไหมจะถึงไหมเอ่ยจะถึงไหมเอ่ย จะถึงไหมครับ50ดอลลาร์ถ้าถึง50ดอลลาร์ หยุดดีกว่านะ ก็หยุดดีกว่าได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ยโอเค48 50ดอลลาร์โอเค โอเคถึง52ดอลลาร์แล้วโอ้เกินเป้าแล้วครับตอนนี้นะก็ เราตั้งเป้าไว้แค่นั้นนะครับ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับก็ท่านใดสนใจเข้าเรียนรู้เทคนิคก็ติดต่อทักไลน์ ID ได้นะครับ